สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ต้นนี้สีชมพูสวยหอมดอกใหญ่นะคะ ปลูกมาน่าจะ3 ปีแล้วค่ะ สีชมพู แต่กิ่งดีมาก ที่แตกๆอยู่เนี่ยรับรอง 90% ดอกทุกกิ่งนะคะ เนี่ย สวยงามจริงๆ นี่ค่ะ ดอกดกทุกปีนะคะ ปีนี้ยิ่งจะดกเยอะเพราะว่าแตกกิ่งใหม่ๆมาให้เยอะ ปีที่แล้วไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะ อากาศเริ่มอุ่นแล้วนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ อันนี้กิ่งของปีที่แล้วนะคะ ปี 2020 นี่แหละค่ะ 2 กิ่งใหญ่เนี่ย เพิ่งแตกมา จะออกดอกให้ปีนี้สวยงามแน่นอนค่ะ นี่เลย โอ้แตกกันใหญ่เลยนะคะ ดูลำต้นโคนต้นกันค่ะ กุหลาบเลื้อยนะคะ ซุ้มนี้อยู่ที่ 2 เมตรค่ะ แนะนำให้มัดกิ่งกุหลาบออกนอกซุ้มนะคะ ข้างในเนี่ยไม่มีนะคะ มารีเฮนรีเอเดนค่ะ สวนเคเซนโรสนะคะ โคนต้นค่ะ ปีนี้แตกกิ่งกระโดงมาให้คงจะดี ต้นนี้ใหญ่จริงๆนะคะ อยู่หัวมุมบ้านพอดีค่ะ โชคดีมากๆ ปลูกถูกที่ด้วย ก็กิ่งจะได้แผ่ไปข้างซ้ายบ้างนะคะ แล้วก็เราสามารถเอากิ่งมาแผ่กระจายมาข้างขวาบ้างเนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ยต้นเดียวเอาอยู่ ส่วนข้างล่างนี้ข้างๆนี้ก็เป็นทรงพุ่มธรรมดาสีม่วงค่ะ ต้นใหญ่ ต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะ พุ่มธรรมดา สีขาวสวยหอมดอกใหญ่ ตรงนี้3ต้นพอดีนะคะ เนี่ย โซนนี้ถูกที่ถูกทางมากค่ะ โอเคนะคะ ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ